อุ้ยแรง
เย็ดโด
เฮ้ยดังปักเลย
ซ้อมมาดีซ้อมมาดี
นั่ง
ซ้อมมาดี
นั่งอยู่ร้านนั่งอยู่ร้าน
ซ้อมมาดี โอ้ เดี๋ยวนะ
ไปไงแล้ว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 
เราได้เราได้
ตรงกลาง
เจ็บเจ็บปากนะเนี่ย
โอเคเปล่า
ใจหรือเปล่า
ห้าทีอ่ะให้ก่อนเลย
เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย
คนละที
สอง
โอ้ยสัตว์
แรกก่อน
เล่นเลย
ข้ออะไรกูเนี่ย
พอแล้วพอโดนแล้วไอ้สัตว์
โดน
มาให้กูห้าทีเลย
ห้าทีอะไรห้าทีเลย
ห้าที
อุ้ย ยังแน่นแบบ
ไอ้เจ๊ไอ้เหี้ยไอ้ซ้อมดีซ้อมดีซ้อมดี
สองแล้วนะสองแล้วนะ ไอ้เหี้ยเหมือนใครมาตบหัวปัก
ก็ดูช้อนมันสิ
ช้อนช้อนมันหนาไอ้เหี้ย
คนละทีไม่เอานี่มันห้าทีไม่ห้า
คนละทีคนละที
ไม่กดกันนะ
ก้มหนักๆก้มหนักๆเอ๋มึงหนัก
ไม่ใช่
กูบอกตัวเองเลยไอ้สัตว์
สลับกันสลับกัน
ไม่เอาขอทีเดียวปุ๊บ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 เลย
มันก็ไม่มันดิ
เฮ้ยไม่มันต้องสลับกันตี
สามละสามละ
โอ้ย
โอ้ยขนาดนี้เทนไอ้เทนไอ้เหี้ยเบาดิวะไอ้เทน
เลี้ยงก่อนเอาเลี้ยงมัน
มึงนี่แม่งไอ้เหี้ย
โปงเลยเหี้ย เออ จะทำไม กูเจอไหมเหลือทีเดียวเหลือทีเดียวโอ้ยนี่ดังปักปักปักเลย เอาตรงนี้เอาตรงนี้เลย
ไอ้สัตว์แม่งข้างหลังแบนข้างหลังแม่งแบนเลยอะ
แม่งปัก
เอากินก่อนกินก่อน
แม่งเน้นด้วยเหี้ยปัก
เอ้ยไอ้เทนมึงเจ็บปาก
เออ
เอายัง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 
ไม่ต้องเน้นไม่ต้องเน้น
ทีเดียวสุดท้าย
ไอ้นี่ดังดีจังเลย
ดังจังวะ
ไอ้เทนมึงนี่เน้นดีจังเลย
เอ๋แรงเอ๋แรงเอ๋แรง เออ
โอ้ย
เอ๋แรงเอ๋แรง
มึงเวียงแรง
แรง
แรง
ฟันข้าวฟันข้าวฟันข้าวไว้ก้มดิก้มเลยเออ
เอ้ยมึงข้ามมึงข้ามก่อนดีกว่าเออ
เ
เย็ด
กลางหน่อย
เออ โอ้ยดังดัง ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ
โอ้ยเจ็บ
โอ้ยเจ็บว่ะ
เฮ้ยเรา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 มาดิเราเติม
โอเคไหมจบนะ
เฮ้ย
จบแล้วเหรอยอมเหรอ
ยอมไหมยอมไหม
เอาอีกเอาอีกเอ้ย
เจ็บปาก
คนละที
เออนี่หนักดีว่ะ
เออ
เออ
หนักดีว่ะไม่กดกันนะ
ไม่กดเลย ไม่กดเลย
เอาก่อนไหมให้ให้ก่อนไหม
ก็แล้วแต่
ไม่เอาคนละที
สลับกัน
สลับกันดิกี่ทีดีกว่า
ตายเอ๋ตายเอ๋
ห้าที
เฮ้ยกินกินก่อนกินก่อนจะได้แบบรู้สึก
สิบทีเจ็บนะสิบทีเจ็บนะ
มึงหัว
ไหนแก้วมึงนี่แก้วมึงใช่ไหม
เออ
เดนดกดิ
เดี๋ยวรู้สึก
เฮ้ยเหมือนเอามือตีอย่างนี้เลย
ไปเหี้ยแบบแรงนี่
ช้อนไอ้สัตว์
อ๋อ
เอ๋แรง
เอ๋แรงดิ
เสร็จแล้วอ่ะ
ยังยังยัง
มันต้องก้มเลยเออก้มอย่าง
แม่ง
ตวัดตวัดเต็มที่เลยตวัดเต็มที่
นี้เลย
นี่ไงเรานี่ไงเรา
ปลายปลายไปหน่อยปลายไปหน่อย
เอ๋เอ๋ก้มเลย
เอ๋กลางช้อนนี่
โอ้ย
แก้มเลยแก้มเลยโอเค
แพ้แพ้
เออแน่นอน
แน่นแน่นแน่น
ไอสัตว์ไม่ได้เฮียอะไรวะเนี่ย
เออ
เออ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ลง
คือตัด
แน่นออก
เป็น
เป็นอะไรมึงเนี่ย
เริ่มเจ็บแล้ว เริ่มเจ็บแล้วเริ่มเจ็บเริ่มเจ็บเริ่มเจ็บแล้ว
แน่นออกเลยสัตว์ เอามา
มึงแรงมาแรงตอบไอ้สัตว์ เอ๋แรงตอบ
ก้มแล้วก้มรอเลยก้มรอเอ๋เอ๋ไอ้นั่นนี่เอ๋หลัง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 
เอ๋แรงแรง มึงเลย มึงจับหัวไปไอ้น็อตด้วย
ย้ำย้ำย้ำกลางช้อนด้วย
เอาหลัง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 เอ๋หลังหลังหลัง
กลางช้อนกลางช้อน กลางช้อน เอาเลยย้ำเลย
นี่ไงเรา
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
ไอสัตว์นี่ก็ไอสัตว์
เดี๋ยวก่อนนี่ อันนี้เท่าไหร่เนี่ยสองใช่ไหมสองสอง
สองแล้วสองแล้ว
โอ้ย
มือแป๊ะแป๊ะวะ
ไม่เป็นไม่เป็น
มึงมีใครใช้หัว
ไอ้เหี้ย ใครใครใช้ของไอ้ช้อนนะเหี้ย
สะใจ
กูสะใจเหี้ยอะไรวะ
เอาสองเอาไหมสองเอาไหม
ห้าไงห้าไงเอาห้า
อ้า ว
ห้าอะไรอ่ะสิบทีเฮีย
น้ำตาไหลนะมึง
มึงโดนมึง น้ำตาก็ไหลไอ้สัตว์
นี่ไงเรานี่ไงเรานี่ไงเรา
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
โอ้ยเจ็บเลย
ดังดัง
เอาไหม
ไม่ยอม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 
เอาอีกห้าห้าทีไงห้าทีสามแล้วเนี่ย
ให้ทีเดียวไหมสาม
สามแล้วใช่ไหม
สามสี่ห้าเลยไหม
ไม่เอาคนละที
ไอ้วางวางวาง
นี่แน่นว่ะ มึงเอาตรงนี้ดิมึงเอาตรงนี้ดิ เจ็บเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย
มึงเรียก กูยังเอาตรงนี้ให้
มือสั่น
อะไรอะไรไม่รู้
มึงเลยเนี่ย
ขำมือสั่น
เออโอเค
โอ
สาม้ที่
เออสามที่
สามที่เจ็บไปสัตว์
ย้ำที่เดิม
นี่ไงเราเนี่ยเหี้ยแรง
อุ้ยอุ้ย อุ้ยดัง อุ้ยดังอ่ะ
ไอเทนกระหม่อมนะ
อุ้ยเอ๋แรงตีแรงว่ะ เฮ้ยเจอไอ้ไอ้น็อตได้เนี่ย
เก๋แรงไอ้สัตว์
ไอ้เอ๋ตีแรงว่ะ
เบาอ่ะ
เก๋ป่ะ
เออเบาอ่ะเบาหลุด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 
เอาว่ะ
ผมไม่แข็งผมไม่แน่น
โอ้แรงไป
เออเอาจิกจิกเลยจิกเลย
เดี๋ยวกลางช้อน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ย
สิบทีไหว
อุ้ยแรงอ่ะ
เฮ้ยห้าพอ
นี่แหละนี่แหละสี่ป่ะ
เฮ้ยมึงอะไม่ไหวเลย
อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง
มาว่า
เจอของจริง
ไอ้เอ๋ตีแรงว่ะ
โอ้โห
เฮ้ยสูสีสูสี
พี่แล้วอ่ะ
เฮ้ยสูสีสูสี
เหรอเออโอเคโอเค
น้ำ
สูสีเฮ้ยสูสี
เนี่ยของตรงเนี้ยมันเจ็บอ่ะ
เอาโอเค
ไปกดกันนะ
แน่นออกพี่จัง
อืม
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
อุ้ย
โอเคจบ
จบแล้ว
เฮ้ยยังเลย
อะไรอีก
ต่อยดิมึงไม่มึงอะไรเนี่ย
พอยัง
อีกห้าทีห้าทีพอห้าที
มึงยอมแพ้เลยสัตว์มึง
ห้าเหรอ
ห้าทีห้าที
ยอมแพ้มึงซุกว่ะ
ไหวเปล่า
น้ำตาไหลแล้วเนี่ย
เออ
ห้าที
ไหวเปล่า
จะไหล
ไม่ทีเดียวเลยห้าที
โอ้ยไม่เอาดิเอาวักดิ
เออผมคนละห้าคนละห้า
ขอก่อนบ้าง ก่อนบ้าง
เออตัวละ
แขนแขนไอ้สัตว์แขน
โอ้ย
สัตว์
โอ้ยเจ็บว่ะ
เดี๋ยวคืนเดี๋ยวคืนนี้แรงนี้
ตรงนี้นะ
ตรงไหนตรงไหนโอเคโอเค
ตรงนี้ไม่เอาตรงนี้
เดี๋ยวก้มหน้า
มึงเรียกดี
โอเคป่ะ
นี่เอาบริเวณเดิมดิเอาตรงนี้
กูจะรู้ไหมไอ้สัตว์
เน้นที่เดิมเน้นที่เดิมนี่เน้นที่เดิม
กูก็เจ็บเนี่ยมึงตรงซ้ำตัวเดิมไอ้สัตว์
เออให้เลือกให้
นี่ตรงนี้ตรงนี้
เนี่ยเลือกดิตีไปเลยตีไปเลย
เออไม่เจ็บ
ตีช่วยกินเบียร์ เย็ดโด
โอ้ย
พอแล้วเหรอ
อีกทีนึงพอแล้ว
โอเคโอเค
เจ็บว่ะ
มึงตีกูอีกทีแล้วกูตีมึงอีกที
โอเคก็คนละครั้งไง
เอาอีกคนละครั้งก็จบ
คนเริ่ม
แรงๆเลย
เอียงแรงๆดิเอียงแรงๆดิ
ช้อนกลางช้อน
เอียงแรง
หัวแดงไอเทนหัวแดง
อุ้ย
เย็ดโด
แรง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 สุดท้าย
พอไหม
ยัง
พอไหม
มึงตีก่อน
อ๋องงงงอ๋อ
ทีนี้จบใช่ป่ะ
ตรงนี้
จบป่ะทีนี้
จบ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 เอาตรงนี้นะตรงนี้